อย่างโตกันอยู่ที่ภูเก็ตกันต่อเลยค่ะสำหรับการเป็นเจ้าภาพการประชุมคณะกรรมการรวมภาครัฐและเอกชนค่ะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจหรือว่ากรอนะคะของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันก็มีกระบี่ตรังพังงาภูเก็ตระนองและก็สตูลค่ะจัดการประชุมขึ้นมาเป็นครั้งที่5ของปี
อืม
2566 แล้วค่ะโดยแรกวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะเขามีการจัดการประชุมค่ะที่ห้องประชุมพลาซ่าโรงแรมดีวาน่าพลาซ่าภูเก็ตป่าตองค่ะกาตั้งอยู่ที่ตำบลป่าตองอำเภอกระทูค่ะโดยมีท่านอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการรวมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจหรือว่ากรอของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะกายำกันอีกทีว่ามีกระบี่ตรังพังงาภูเก็ตระนองและกสตูลค่ะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5/2566 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนในกลุ่มจังหวัดภาคใต้อันดามันเข้ารวมค่ะสำหรับการประชุมในครั้งนี้นะคะมีวาระที่สำคัญค่ะก็ไม่ไหวเป็นเรื่องราวของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวพื้นที่อันดามัน3+3ค่ะก็มีภูเก็ตพังงากระบี่ระนองตรังและก็สตูลเข้าไปนำเสนอการประชาสัมพันธ์ในการจัดงานอันดามัน Tourism Networking นะคะ 2023 ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 9 ตุลาคม 2566 ที่โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้ค่ะโดยก็จะมีกิจกรรมค่ะไม่ไหวเป็นเรื่องราวของเวทีจับคู่ธุรกิจ Table Top Sale นะคะกว่า 50 คู่ค้างานแสดงสินค้าค่ะบริษัททัวร์ห้างร้านมากว่า100ร้านค้าและการกิจกรรมการแข่งขันเสริมทักษะด้านอาหารงานช่างเทคโนโลยีอื่นๆอีกมากมายค่ะที่ประชุมค่ะได้มีการนำเสนอการแต่งตั้งคณะกรรมการคณะทำงานศึกษาและการติดตามแรงรัฐการปรับปรุงคำสั่งของกลุ่มจังหวัดภาคใต้อันดามันนะคะคำสั่งที่
อืม
28/2565 ลงวันที่ 7 ธันวาคม 2565 มีการแก้ไขผังเมืองรวมกลุ่มจังหวัดภาคใต้อันดามันนะคะเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการอันดามัน Wellness Corridor นะคะ Corridor ก็คือตัวระเบียงเศรษฐกิจสุขภาพนั่นเองหรือว่าตัวย่อก็คือ
อืม
AWC นะคะของจังหวัดกลุ่มภาคใต้ฝั่งอันดามันแล้วก็ได้มีการติดตามความก้าวหน้านะคะในการดำเนินงานตามความต้องการของพื้นที่
อืม
ไล่โครงการเลยค่ะไม่ไหวเป็นนโยบายเร่งด่วนข้อสั่งการของทางนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็แรกที่ประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดผู้แทนภาคเอกชนผู้บริหารท้องถิ่นเพื่อที่จะขับเคลื่อนการพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะเขาก็เลกันไล่ๆเรื่องไล่ๆโครงการเลยค่ะในภาพรวมของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะไม่ไหวเป็นความก้าวหน้าของโครงการอันดามัน
ครับ อืม
Economic Tourism นะคะเขตเศรษฐกิจเพื่อการท่องเที่ยวอันดามันและก็ที่ประชุมค่ะมีการรวมพิจารณาประเด็นข้อความเห็นชอบให้กรอของจังหวัดพังงาเนี่ยเป็นฝ่ายเลขานุการในการจัดตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนการติดตามเร่งรัดการก่อสร้างสนามบินจังหวัดพังงาและก็ข้อความเห็นชอบค่ะให้กรอจังหวัดในกลุ่มจังหวัดภาคใต้อันดามันเนี่ย
อื ม ครับ
เป็นฝ่ายเลขานุการในการจัดตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนการติดตามเร่งรัดข้อให้ใช้ประโยชน์ที่ดินภาครัฐข้อความเห็นชอบให้กรอ.จังหวัดภูเก็ตเป็นฝ่ายเลขานุการในการจัดตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนการติดตามเร่งรัดโครงการวางท่อส่งน้ำดิบจากเขื่อนราชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปยังจังหวัดภูเก็ตรวมไปถึงข้อความเห็นชอบให้กรอ.กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างรถไฟสายไหมเชื่อมรถไฟสายใต้สุราษฎร์ธานีธานุนจังหวัดพังงาค่ะก็มีโครงการหลายๆอย่างเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจของภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ
อืม อืม ครับ